เอ่อเอาเอาไล่ไล่เรียงก่อนนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับเมื่อตีสองประมาณตีสองของวันนี้นะครับ
อืมเช้ามืด
พลพันตำรวจตรีเอกรัตน์จันมณีนะครับสารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองปราบปรามก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ร่วมกันจับกุมตัวพระราชวิสุทธิประชานาถ
ครับ
นะหรือพระอลงกตเนี่ยนะครับที่อยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุนะอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยมีหลักฐานอันสมควรเชื่อว่าพระวิพระราชวิสุทธิประชานาถอลงกตภูลมุกเนี่ยนะครับชื่อชื่อจริงเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่ง มีพฤติการทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุเบียดบังทรัพย์เป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตนะครับแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือ
อ่าอ่า ครับ
เป็นเจ้าพนักงานนะ จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็เรื่องฟอกเงินเอาสามข้อหาหลักๆแบบนี้นะครับก็
อืม อ่า ครับ
จับกุมปาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นอกจากนอกนอกจากพระอลงกตแล้วเนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งที่โดนจับด้วย
โอ้ข้อหาเขายาวนะ เดี๋ยวนะครับผมแทรกนิดนึงอันนี้อันนี้เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งสิทธิ์
แจ้งหมายจับ
แจ้งสิทธิ์ผู้ต้องหาอ่าตกเป็นผู้ต้องหาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเวลาเราตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งสิทธิ์ให้เรารู้ว่าสิทธิ์ของเรามีอะไรบ้างเหมือนในหนังฝรั่งอ่ะเอาง่ายๆ สิทธิ์ข้อแรกคือสิทธิ์ในการพบและปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัวสองคือสิทธิ์ในการให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเนี่ยเข้าฟังการสอบปากคำได้ในชั้นสอบสวนสามสิทธิ์ในการได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อญาติได้ตามสมควรสี่สิทธิ์ในการได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา ก็ต้องแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาทราบก่อนนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งสิทธิ์มันจะละเมิดสิทธิ์อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแล้วไงต่อฮะ
ทีนี้ ก็มีคำอธิบายจาก พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางว่าทำไมต้องไปจับกันตอนตีสอง
อืม เออทำไม
เออนะ
ทำไม
เขาบอกว่า คล้ายๆเหมือนมีพฤติกรรมเตรียมตัวจะหลบหนี
อ๋อ
อ่านะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าเดิมเนี่ยชุดสืบสวนเนี่ยจะเข้าจับกลุ่มตอนแปดโมงเช้าของวันนี้
อืม
แต่หลวงพ่ออลงกตมีพฤติการพยายามจะหลบหนีชุดสืบสวนจึงเข้าแสดงตัวจับกลุ่ม
ครับ
นะเนี่ยนี่บนรถนี่แหละนะ
อ่า
เบื้องต้น ยังให้การปฏิเสธแล้วก็ตอนนี้คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สำนักงานตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะครับ
ครับ
และบอกว่านอกเหนือจากหลวงพ่ออลงกตแล้วยังมีหลักฐานอีกหลายประเด็นที่จะต้องดำเนินการต่อโดยเฉพาะบุคคลใกล้ชิดที่อาจเข้าข่ายในการกระทำความผิดกฎหมายด้วย
อืม
นะครับคือคือตำรวจเนี่ย พอเขาวางแผนปฏิบัติการก็ต้องส่งคนไปซุ่มดู นะ
ใช่
ไปเฝ้าที่เป้าหมายนะครับก็บอกว่าช่วงเวลาตีหนึ่งเนี่ย ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของหลวงพ่ออลงกต แต่จู่ๆกลับพบมีพฤติกรรมที่เชื่อได้ว่าจะมีการหลบหนี
อืม
ตำรวจจึงเข้าแสดงหมายจับในทันทีเลยเนี่ยขึ้นรถไง
อ๋อครับครับ
อ่าขึ้นรถแล้วก็ตำรวจก็เลยเข้าไปชาร์จแล้วก็แสดงตามแสดงหมายจับอ่านหมายจับให้เห็น
ครับครับ
นะครับแล้วก็จากการตรวจค้นภายในรถพบเงินสดหลักแสนที่กระจายอยู่ตามกระเป๋าต่างๆ
อืม
ซึ่งขณะนี้กำลังสอบปากคำและขยายผลต่อไปว่าเงินสดที่พบนั้นจะเอาไปทำอะไรนะฮะ
อ่าครับ เลขาพระอลงกตชื่อว่านายบรรเจตเทพพำนัก บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางไปที่กองปราบเพื่อไปเยี่ยมหลวงพ่อแต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้คุยกับหลวงพ่อส่วนเมื่อคืนนี้หลวงพ่อจะไปกิจนิมนต์ที่ไหนช่วงตีหนึ่งตนไม่ทราบเฮ้ยกิจนิมนต์อะไรวะ
อืม
<laughs> ตีหนึ่งเดี๋ยวนะ <laughs> นะครับนักข่าวก็ถามว่าเตรียมหลักทรัพย์อะไรมายื่นคำขอประกันตัวหรือเปล่า บรรเจตบอกว่าไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์อะไรมาด้วยตั้งใจมาเยี่ยมหลวงพ่อเฉยๆ เมื่อถามถึงเรื่องเงินประกันตัว ว่าได้ทำการรวบรวมจากลูกศิษย์คนอื่นหรือไม่บรรเจตตอบว่าผมไม่ทราบครับได้คุยกับหลวงพ่อล่าสุดก่อนจะลาออกจากตำแหน่งและที่มาวันนี้ต้องการจะมาให้กำลังใจหลวงพ่อเท่านั้นเอง ไม่เคยคุยเรื่องหลวงพ่อเปลี่ยนชื่อ ผมก็ไม่ทราบด้วยเช่นกันสรุปแล้วบุคคลลึกลับไม่รู้จริงเลยเหรอครับเนี่ย
อืม
หรือนี่เขาเด็กรุ่นหลังเยอะก็เลยไม่รู้ประวัติที่มาที่ไปเป็นไปได้ไหม
เออ คือคือผมเนี่ยเคยมีโอกาสไปคุยกับหลวงพ่ออลงกตตอนยังไม่นานแล้วนานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วเพราะว่า
ครับ อ่านานละ ยังยังดีอยู่นะตอนนั้น
เออมีเพื่อนเนี่ยเพื่อนสนิทกันเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์แบบนี้คือเขาศรัทธาแบบนี้นะเขาเป็นนักธุรกิจอ่ะเขาก็ไปทำโปรเจกต์ขายเสื้อ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า อ่าครับ
ทำเสื้อแล้วก็สกรีนรูปรูปหลวงพ่ออลงกตเนี่ย
อืม
เออ แล้วขายหาทุนให้วัดผมก็ไปไปทำโปรเจกต์นี้ให้เขาอะไรเงี้ยนะก็ไปนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์อะไรกันก่อน
อ๋อ อ่าอ่า
เขาบอกโอ้เขาตื่นตั้งแต่ ตีสองตีสาม
อืม
เพื่อที่จะท่านก็ เล่าให้ฟังว่าวันวันหนึ่งตื่นมาต้องไปทำอะไรบางทีต้องไป
อืม
เขาเรียกอะไรไปเดินสายบิณฑบาตนะ
อ๋อ
อะไรต่างๆตามตลาดตามอะไรต่างๆอย่างที่เราเห็นในภาพก่อนหน้านี้นะบางทีไปไกลๆก็ต้องออกแต่เช้ามืดหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยนะฮะ อ่าครับครับครับ อืม
เออนี่นะครับและนอกจากหลวงพ่ออลงกตแล้วเนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ก็เป็นข่าวคู่กันมาตลอดเลยเนี่ยนะครับ คือนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลที่วันนี้อาจจะคนไม่รู้จักคือใครนะแต่ถ้าบอกว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณ นะเอ่อทูตสื่อวิญญาณนะครับก็ถูกจับด้วยเช่นเดียวกันนะครับตำรวจก็ไปจับมานะครับล่าสุด สิบนาฬิกานะครับหมอบีทูตสื่อวิญญาณก็เดินทางมาถึงกองบังคับการปราบปรามนะครับสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลสวมกุญแจมือมีผ้าดำคลุมไว้สีหน้าเคร่งเครียด
อืม
ปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบจะคุมตัวไปที่กองกำกับการหนึ่งเพื่อสอบปากคำต่อไปนะครับหมอบีเนี่ยถูกจับกุมตัวในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังยักยอกทรัพย์และสนับสนุนเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและร่วมกันฟอกเงิน
อืม
นะโดยถูกจับที่บ้านพักย่านจตุจักรเมื่อช่วงเช้ามืดก่อนจะถูกควบคุมตัวเข้าไปหาหลักฐานเพิ่มเติมประกอบสำนวนคดี
อืม
นะ คือคือพระอลงกตเนี่ยเป็นหลักเพราะถือว่าเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานนะหมอบีเนี่ยไปร่วมกับเจ้าหน้าที่
อ่า อ่า
ในการกระทำความผิด
ครับ
นะ
ก็โดนด้วย
โดนด้วย นะครับ ส่วนทนายของหมอบีนั้นนะครับนาย ยกนายกสารปัญญาชัยรักษานะครับก็ให้สัมภาษณ์นะคือตัวหมอบีเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแต่ทนายให้สัมภาษณ์ ก่อนเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อที่จะไปเยี่ยมหมอบีบอกว่าก็มั่นใจว่าตำรวจก็ทำตามหน้าที่ตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วคดีนี้นะครับเท่าที่สัมผัสได้ก็มีการให้สิทธิผู้ต้องหาอย่างเต็มที่ตามควรจะได้รับนะครับส่วนคำถามว่าหมอบีมีการเตรียมพร้อมที่จะถูกจับในวันนี้หรือไม่
อืม
ทนายความบอกว่าเข้าใจว่า สักวันหนึ่งจะต้องมีกระบวนการแบบนี้นะเราในฐานะทนายก็ต้องเตรียมข้อมูลเตรียมคำตอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนและก็หมอบีก็ไม่กังวลเรื่องใดเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
สู้กันตามรูปคดีนะและวันนี้มีการนำหลักฐานทางทรัพย์สินมายื่นต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการพิสูจน์ถึงที่มาของทรัพย์สินว่าได้มาจากแหล่งใด ที่ผ่านมาตำรวจและในส่วนของทีมงานทนายหมอบีก็ทำงานร่วมกันมาตลอดโดยยืนยันว่าเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมีการส่งมอบให้ตำรวจอย่าง
อืม
ครบถ้วนแล้วความสัมพันธ์ระหว่างหมอบีกับหลวงพ่ออลงกตนะ ก็บอกว่าเป็นศิษย์อาจารย์กัน ตัวของหมอบีเนี่ยเข้ามาทำงานกับหลวงพ่อด้วยจิตศรัทธาแล้วหลวงพ่อก็ชวนให้หมอบีมาเป็นสะพานบุญ
อ่า
นะซึ่งจะปรากฏอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ส่วนหลายเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนบททดสอบ ว่าเป็นเพชรแท้หรือไม่นะ
<laughs>
หมอบีเนี่ยเป็นเพชรแท้หรือไม่
อ่า
พิสูจน์ความดีในสิ่งที่ตัวเองทำความชัดเจนอย่างเดียวตอนนี้คือหมอบีถูกจับกุมแล้วตอนนี้เตรียมหลักทรัพย์มาหกหลัก
อืม ครับ
เพื่อเตรียมประกันตัวนะครับ
อ่าอันนี้เป็นทนายความก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับนะครับทีนี้จากการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักของหมอบีซึ่งอยู่แถวประชานิเวศหนึ่งเขตจตุจักรเนี่ยนะครับ
อ่า
ปรากฏว่าไปเจอเงินสด ทั้งที่ใส่ซองเอาไว้แล้วก็ที่วางเอาไว้ในบ้านรวมแล้วเนี่ยสามล้านกว่าบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้หมอบีอ้างว่าเป็นเงินที่ได้มาจากผู้เข้ามาขอคำปรึกษาส่วนปัญหาส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานที่ล่วงลับไปแล้ว หมอบีอ้างว่าเงินที่ตรวจพบในบ้านเนี่ยเป็นเงินจากผู้ที่นำมามอบให้ในระยะเวลาสามวันเท่านั้นโอ้โหสามวันนี่สามล้าน แล้วถ้าเป็นปีมันจะเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออ
นะครับ ส่วนใหญ่เป็นของผู้ที่มีศรัทธาในตัวหมอบีเองซึ่งเคยเขียนจดหมายมาขอคำปรึกษาถึงญาติญาติหรือว่าลูกหลานที่เสียชีวิตไปแล้วแต่คนเหล่านี้ยังมีความห่วงใยเกรงว่าผู้ล่วงลับไปแล้วอาจจะได้รับความลำบากก็เลยขอคำปรึกษากับตนเพราะเชื่อว่าตนเนี่ยมีความสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ ผู้ที่มาขอคำปรึกษาเมื่อได้คุยกันแล้วเนี่ยก็จะให้คำแนะนำบางอย่างไปประกอบกับมีอะไรบางอย่างที่พอจะสื่อสารกับโลกทางวิญญาณได้
อืม อืม
จนทำให้ผู้ที่มาขอคำปรึกษาเกิดความสบายใจหลังจากนั้นก็เอาเงินค่าตอบแทนมามอบให้มากบ้างน้อยบ้างแต่ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรเพราะว่าเขาเอามาให้เอง ส่วนเรื่องการสื่อสารทางดวงวิญญาณเนี่ยหมอบีบอกว่าเป็นความสามารถพิเศษแบบนี้ไม่ไม่ยอมตอบนะครับว่าความสามารถพิเศษนี้มีได้อย่างไร ตกลงเขาเป็นหมอไหมฮะ
เขาไม่ได้เป็นหมอแบบรักษาคนอย่างนี้นะเออ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นายแพทย์นะ
เออคือเดี๋ยวนี้เราเรียกหมอกันเปรอะประไปหมดไง
นั่นน่ะสิก็เลยสงสัย
เออหมอบีนะหมายถึงหมอทางไอ้พวกแบบเนี้ย
ไสยศาสตร์อ่า
เออนะติดต่อกับโลกวิญญาณได้แล้วโลกวิญแล้วเขาก็ไม่ได้ถามแล้ววิญญาณครับตอนนี้ ตำรวจจะมาจับผมไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหรอแหมถ้าติดต่อได้จริงอยากให้ถามวิญญาณปู่แล้วกัน
นะ <laughs> จะร้อง <laughs> ร้องว่ายังไงวิญญาณปู่
ถามวิญญาณปู่ดู ดูที่ปู่จะว่ายังไง
เออนะ
ผมกลับมาที่กรณีวัดพระบาทน้ำพุอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทางตำรวจ สอบสวนกลาง ได้นำกำลังเข้าค้นภายใน วัดพระบาทน้ำพุเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็ไปเจอ บริเวณห้องรับบริจาคซึ่งตำรวจเนี่ยได้อ่านหมายค้นก่อนนำกำลังเข้าตรวจค้นมีนายสมพรนามสกุลโสมะเข่งไวยาวัจกรของวัดนำตรวจค้นเบื้องต้นตำรวจตรวจค้นเอกสารทางการเงินโดยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินร่วมตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคเงินเงินทำบุญและก็บัญชีรายรับรายจ่ายของวัดพระบาทน้ำพุอย่างละเอียดด้วยตำรวจได้ยึดตรวจยึดเอกสารทางการเงินเอกสารการรับบริจาคเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โฉนดที่ดินแล้วก็คอมพิวเตอร์มาทำการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ครับ
หมอบีเข้ากองปราบ
เอ่อเห็น
เมื่อเช้าใช่ไหมฮะ
ผู้การกองปราบบอกว่านี่ดูข่าวแวบๆว่าน่าจะสอบถึงเย็นเลยนะ
โอ้โห
สอบปากคำถึงเย็นเลย
อันนี้ก็เป็นเป็นเทคนิคในการสอบสวนอย่างหนึ่งคือกดดันกดดันกดดัน
เออ คือพอสอบนานๆมันล้ามันล้าปุ๊บมันคลายหมดอะ
มันล้า เออรับก็ได้วะ
เออนะ คืออย่างที่บอกไปเนี่ยนะคุณโต้งนะกรณีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย
<laughs> ครับ อืม
มันจะแตกต่างจากกรณีที่พระเนี่ยโดนคดีก่อนหน้านี้เรื่องชู้สาวเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะอะไรเพราะว่าคนศรัทธาวัดพระบาทน้ำพระบาทน้ำพุเนี่ยไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องเรื่องแบบ
ใช่
พุทธพาณิชย์หรือ พุทธคุณอะไรต่างๆเกจิดังมีมี
อืม
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีชื่อเสียงเพราะช่วยเหลือผู้คน
ครับ เอช ไอ วี
เออแล้วคนเนี่ยคนที่ไปทำบุญก็รู้สึกว่าเออฉันอยากช่วยคนด้วย
อ่า
โดยผ่านตัวกลางคือวัด
คือวัดอืม
แล้วพรีเซนเตอร์คือหลวงพ่อ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เชื่อมั่นกันเชื่อมั่นตัวหลวงพ่อหลวงพ่อดูแลคนป่วยนู่นนี่นั่นฉันเออฉันก็อยากจะไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าช่วยหลวงพ่อแหละพูดง่ายอ่า
เออ เออทีเนี้ย พอมันมีเรื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ นี่เพื่อนในเฟซของผมหลายคนมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่บอกโอ้โหปวดใจมากเลยคุณกอง
ว่าไง ทำไมอุตส่าห์ไปช่วยทำความดีเหรอ
ใช่คือเขาไม่ได้ไม่ได้ไปศรัทธาแบบแบบลุ่มหลงประเภทแบบว่าเป็นมีของวิเศษหรืออะไรไม่ใช่สายมูอ่ะพูดง่ายๆเออเป็นสายธรรมสายบุญแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่าอ่าครับครับครับ อืม
คุณลองนึกดูว่าเขาไปทำบุญด้วยเจตนาที่อยากจะช่วยคนอ่ะ
ด้วยจิตดีๆอืม
เออด้วยจุดที่บริสุทธิ์อ่ะ แล้วพอมาเจอภาพแบบนี้ปุ๊บแล้วคนบอกโอ้โห แบบ
ศรัทธา
งงเลยแบบว่าอึ้งไปเลย
เนี่ยครับ
นะ
เขาเรียกว่าถึงได้มีคำบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันจีรัง
อืม
นะครับบางทีเราอาจจะนึกว่าดีนะวันนี้แต่วันพรุ่งนี้อาจจะดีแต่ก็ได้หรืออะไรก็ได้เพราะฉะนั้นท่านก็อย่าไปเชื่อนักการเมืองมากเลยครับไอ้ที่บอกว่าโอ้โหจะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ย
อืม ฮะ
ท่านต้องพึ่งตัวท่านเองก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่าท่านพึ่งตัวท่านเองได้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะไม่จำเป็นต้องอาศัยนักการเมืองเลยไม่งั้นเนี่ยเอะอะไรก็ต้องรอให้นักการเมืองเอาเงินมาแจกเอานู่นมาแจกเอารถไฟมาแจกไอ้ยี่สิบบาทมาแจกอะไรแต่มีอะไรมาแจกหมดเลยมันไม่จำเป็นเลยครับถ้าเกิดว่าเราพึ่งพาตัวเองได้ทุกอย่างมันจะจบที่ตัวเราเอง
อืม อืม อืม
แล้วนักการเมืองนี่แหละมันก็จะเกรงใจเรา
อืม
ถูกไหมเวลามันหาเสียงตามต่างจังหวัดเนี่ยถ้าหมู่บ้านไหนเข้าไปได้แจกเงินได้โอ้โหมันจะเข้าไปเลยถ้าหมู่บ้านไหนบอกไม่เอากูทำมาหากินเองได้มันไม่เข้าหรอกครับเพราะรู้ว่าซื้อเสียงไม่ได้
อืม อืม
<laughs> นี่ครับ
คือคือถ้าประชาชนเป็นแบบที่คุณพีรพัฒน์ว่าเนี่ย
โอ้ประเสริฐเลย
การหาเสียงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ใช่ใช่ถูกต้องจะ
เพราะมันจะเป็นการพูดเรื่องบ้านเมืองในระยะยาวว่าโอเค
อ่า เน้นนโยบายอืม
เอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้
อ่า
เราจะปรับบ้านเมืองเราอย่างไง
ใช่
นะการความขีดความสามารถในการแข่งขันตรงนี้เราล้าหลังเขามากเนี่ยนะเรายังส่งข้าวเปลือกส่งยางพาราซึ่งไม่มีนวัตกรรมอะไรไป
อืม ครับ
สู้เขาเลยเนี่ย
อ่า
เราจะปรับยังไงแต่ถ้าเรายังเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
นักการเมืองหรือคนเก่งๆที่จริงๆเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพแต่เขาอยากจะมาทำงานให้บ้านเมืองเนี่ย
อืม มีเยอะฮะมีเยอะ
เขาจะไม่มีโอกาสชนะเลือกตั้งเลยเพราะอะไร
ใช่
เพราะเวลาไปลงพื้นที่เนี่ยไปพูดเรื่องเราจะต้องสร้างประเทศเราให้มีขีดความสามารถในการแข่งชาวบ้านไม่ฟังฟังไม่รู้เรื่อง
มันคืออะไรวะ
เออเพราะว่าชาวบ้านสนใจแต่ว่าสมมติต่อให้ไม่แจกเงินนะ
อ่าอ่า
แล้วสวัสดิการฉันคืออะไร
ท่านจะได้อะไร
เออเดือนละพันเดือนละสามพันเดือนละห้าพัน
อ่า
คือเราจะมองแต่เรื่องใกล้ตัว
ใช่
ถูกไหมครับแล้วยิ่งพูดเรื่องการพึ่งพาเนี่ยขออนุญาตพูดยาวๆหน่อยคุณเปิดประเด็นมาเนี่ยดีมาก ผมเนี่ย รู้สึกว่าชาวบ้านเราบางที่นะบางทีเนี่ยก็ไปพึ่งพานักการเมืองโดยไม่จำเป็นพึ่งพาพร่ำเพรื่อ
อืม มากเกินไปใช่ไหม
เออเช่น เวลาเราจัดงานที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
บางคนนะ บางคนก็ต้องอยากให้สสมา มาเป็นประธาน
อืม
นะหรือโอเคแหละเป็นเกียรติเป็นหน้าเป็นตาอะไรก็ว่าไป
งานบวชงานแต่งงานศพ
หรือ ชุมชนจัดงานไปขอนู่นขอนี่ขอนั่นสสมา
อ่า
ขอสจเท่านี้ขอสสแบบหนึ่งขอนายกอบจอีกระดับหนึ่งขอดนตรี
อ่า
นะพี่โต้งเป็นเป็นสสเนี่ยพี่โต้งขอเหล้าลังหนึ่ง
อ่าก็ต้องให้
คือไปพึ่งพาเขาในเรื่องที่มันไม่ต้องจำเป็นไง
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นบุญคุณเป็นอุปถัมภ์เป็นอะไรกันมาก็ ระบบบ้านใหญ่
อืม
ถูกไหม
ครับ
ถึงเวลาจะเลือกตั้งเอ้ยก้องโอ้โหอันนี้ก้องต้องรู้เรื่องแล้วไง
เอานะ อ่า
ก้องจัดการพี่ๆโดยน้ำหมูนี้นะ ถูกไหม มันก็เป็นแบบเนี้ย แล้วมันเราจะไปไหนกันพ้นอ่ะ
ครับ
นะครับ นี่พูดแล้วก็
ขึ้นเลยขึ้น
ไหล ชั่วโมงหนึ่งได้เลยเนี่ย
<laughs> อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างที่ผมมานึกถึงคำพูดของในหลวงรัชกาลที่เก้าขออนุญาตไม่ใช่ราชาศัพท์นะฮะ
นะ เออ
ไม่ใช่รัชกาลที่เก้าพูดสิ พูดพูดพูดแต่ว่าเป็นเป็นคนเราพวกเราเนี่ยแหละคุยกันเองว่า
อืม
นักการเมืองเนี่ยมักจะให้ปลา แต่พระราชาจะให้เบ็ด
อืม
ใช่ไหมครับการให้ปลาเนี่ยหมายถึงว่าให้แล้วให้เลยกินเสร็จปุ๊บมันก็ทิ้งไปก็หายไปแต่การให้เบ็ดเนี่ยคือการสอนให้คนเนี่ยสามารถทำมาหากินได้ด้วยตัวของตัวเองพูดง่ายคือด้วยลำแข้งของตัวเอง
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าลำแข้งของตัวเองมันอยู่ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับนักการเมืองจะกลัวมากผมบอกคุณผู้ชมงี้เลยเพราะมันซื้อไม่ได้
อืม
ผมจะไปเดือดร้อนอะไรอย่างผมใครมาให้ผมห้าร้อยพันหนึ่งแลกกับการซื้อเสียงเนี่ยคิดว่าผมจะรับเหรอครับ
เออ คือมันจะมีพวกเราหลายคนที่บอกว่า บ้านฉันไม่เคยได้เลยเพราะเขารู้ไงว่า
เพราะเขารู้
บ้านแบบเราเนี่ยนะ
อ่า
ให้ไปก็เสียเงินฟรีเผลอๆติดคุกอีก
ใช่มันไปฟ้องกกตเฉยเลย
นะ เผลอๆแอบอัดคงอัดคลิปอะไรอีกเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ
นะคนอื่นเขามาจดชื่อกันเนี่ยผมเนี่ยเพื่อนบ่นไปเรื่อยเลยเขามาจดชื่อกันหมดเลยนะจดชื่อคือว่ามีเสียงกี่เสียงนะเออแต่ไม่ไม่ยอมจดบ้านฉัน
อ่า ทำไม เท่าไหร่เท่าไหร่อืม อ่าจดไม่ได้
นะ บางคนบอกดูสิเนี่ยมันข้ามบ้านฉันไปไอ้โต้งไอ้หัวคะแนนโต้งมันข้ามบ้านฉันไปบอกเอ้าบ้านแกเขาไม่กล้าให้หรอกมาจดเถอะฉันให้เอออย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่านั่นแหละนั่นแหละ
คือมันเป็นถ้าเราเราข้ามพ้นเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห
เราก็วนอยู่แบบนี้แหละครับเราก็อีกหน่อยลูกลูกของลูกอุ๊งอิ๊งอาจจะโตมาเนี่ยเราอาจจะได้เป็นนายกอีกอะไรอีกเราไม่รู้เหมือนกัน
เจริญครับเจริญแน่นอน ก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่นักการเมืองมันทำกับประเทศไทยมันลุมสกรรมประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ
พรรคไหนก็ช่างหัวมันนะครับรู้แต่ว่ามันมีพรรคการเมืองบางพรรคที่ไม่ปรารถนาดีกับประเทศไทย
อืม
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ว่าเป็นพรรคอะไร ไม่เอ่ยแต่คุณผู้ชมต้องรู้ต้องรู้แน่นอนนะครับที่เรามีปัญหากับเขมรอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะอะไรหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับนั่นคือประสบการณ์ส่วนหนึ่งของคนที่ท่านเลือกเข้ามาเป็นสสสสเลือกนายกรัฐมนตรีได้รัฐมนตรีเยี่ยงนี้มันก็เลยมีผลกลับมาถึงบรรดาพี่น้องประชาชนทุกคนที่เลือกสสเข้าไปนั่นแหละครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากจะให้ประเทศมันไปได้ดีเนี่ยท่านต้องเลือกคนที่เลวน้อยที่สุด
อืม
ไม่ต้องเอาคนดีนะครับเพราะคนดีในโลกนี้ไม่มีหรอกครับมันมีแต่ว่าเลวมากเลวน้อยแค่นั้นเองนะครับเลือกคนที่เลวน้อยที่สุดแล้วท่านจะเลือกได้อย่างสบายใจและประชาชนก็จะสบายใจว่านักการเมืองที่ได้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะเป็นคนดีระดับหนึ่งแล้ว นะครับอย่าให้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะคุณ ปรเมศเพราะว่าทั้งนักการเมืองทั้งพระนี่ไปหมดเลยในช่วงแบบนี้
ครับ อืม
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเดี๋ยวจำไม่ได้ละ
เออว่าไงครับ
โดยสรุปเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งพระทั้งอะไรนี่โดนหมดเลยนะครับซึ่งท่านก็ไม่ได้พูดตรงๆนะว่าเป็นพระเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวสิ้นปีมันจะดีเอง
อ่าอ่า อืมอืม
มันจะดีขึ้นเองจะดีจากอะไรผมไม่บอกนะครับก็ลองลองหาอ่านดูกันแล้วกันนะครับ
อืม
อ่ะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที ยังมีข่าวคราวเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับกรณีของ
ครับ
สุชาติตันเจริญ ซึ่งก็ มีลูกสายมูเหมือนกันนะเนี่ยสุชาติ
อ่าอันนี้สุชาตินี่เขากำกับดูแลสำนักพุทธใช่ไหมอ่าอ่า
สำนักพุทธใช่สำนักพุทธศาสนาพศนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กรณีการจับกุมพระอลงกตนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนกำลังขอหลักฐานหมายจับในการดำเนินคดีและก็แจ้งข้อกล่าวหาเพื่อเอามาประกอบการพิจารณาในการลาสิกขาของพระอลงกตซึ่งเป็นเรื่องของมหาเถรสมาคมหรือมสโดยตามประกาศของมสฉบับเดือนที่แล้วเนี่ย สมัยก่อนจะต้องใช้เวลาเพราะต้องมีคณะสงฆาธิการเป็นผู้ปกครองที่เป็นผู้ปกครองในสอบสวน ตอนนี้ถ้าหากว่ามีหลักฐานประกอบการพิจารณาว่ามีความผิดมีความเสื่อมเสียก็สามารถดำเนินการได้เลยคิดว่าทางเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ดำเนินการโดยทางพศมีหน้าที่ประสานกับมส
อืม
เพื่อแจ้งดำเนินการต่อไปหลังการสอบสวนและคงจะมีการจับหลวงพ่อลาสิกขา นักข่าวถามว่าในการลาสิกขาส่วนที่เกี่ยวกับพศมีรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องการใช้เงินเงินของวัดหรือไม่สุชาติบอกว่าตอนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วแต่ถึงอย่างไรเนี่ย ทางพสจหรือว่าพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีคงจะเข้าไปสะสางปัญหาภายในวัดวันนี้คาดว่าจะมีการแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลมารักษาการเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุก่อน ส่วนเรื่องการสังคายนาพระพุทธศาสนาสุชาติบอกว่าทางพศคงดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แต่เรื่องของการควบคุมความประพฤติปฏิบัติของสงฆ์เป็นหน้าที่ของมสซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้นะฮะ
อืม
ได้ไปคุยกับ สมเด็จซึ่งเป็นกรรมการมสแล้วและคงเริ่มดำเนินการต่อไปนักข่าวถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าพอมีกระแสข่าวทางมสก็ลุกขึ้นมาดำเนินการแต่พอไม่มีกระแสข่าวก็เงียบไป สุชาติตอบว่าท่านก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็เห็นด้วยในการดำเนินการอย่างเคร่งครัดซึ่งหากใช้คำว่าสังคายนาอาจจะแรงไปแต่ ต้องถึงขั้นสังคายนาไม่อย่างนั้นวิกฤตทางศาสนามันจะแย่ลงเรื่อยๆถ้าเราไม่เริ่มทำอะไร ผมเรียนอย่างนี้ ศาสนาเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าศาสนาอะไรก็ตามนะครับโดยหลักคำสอนใช่ไหมคุณประเมศ
ครับ
มันดีอยู่แล้วทุกศาสนานั่นแหละครับเพียงแต่ว่าคนต่างหาก คนต่างหากที่มันเข้าไปทำให้ศาสนาเนี่ยเสื่อมเสียขึ้นมา
อืม
ต้องแยกให้ออกนะครับ ถ้าเกิดท่านคิดจะไปสังคายนาศาสนาพุทธเนี่ยคุณผู้ชมครับ คิดให้ดีนะ เพราะเรื่องบางเรื่องท่านอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
อืม
ทำมันเล่นไปนะพระก็อาจจะรู้ไม่หมดก็ได้นะครับอย่าลืมโอ้เรื่องนี้ยากอย่าอย่าใช้คำว่าสังคายนานะฮะเอาเป็นว่าจัดระเบียบของผู้ที่เข้าไปบวชจะดีกว่า
เออคือนี่ยกประเด็นนี้ดี คำว่าสังคายนาเนี่ย มันคำใหญ่โตมากนะเป็นคำใหญ่นะ
ใหญ่มากใหญ่มาก รื้อยิ่งกว่ารื้ออีกอ่ะเออ
เออหรือหรือแล้วต้องจัดใหม่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออคำถามคือบรรดา มนุษย์ธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะคนที่ใช้ชีวิตในทางโลกแบบเนี้ย
ไม่มีทางไม่มีทาง
จะไปสังคายนาอะไร
บ้าไปแล้ว
ถูกไหม
<laughs> ใช่
เออ มันมันเอาแค่ว่า กรอบอำนาจหน้าที่ท่านมีแค่ไหน
อ่า ครับ
ทำให้มันเต็มที่เท่าที่อำนาจหน้าที่มีนะเออ
ครับทับ ใช่ใช่ ทำยังไงอย่าให้มีสิ่งยั่วยวนเกิดกับพระอะไรเอาง่ายๆนะครับพระท่านก็บวชไปแล้ว
อืมนะไอ้เช่น เช่นเรื่องอะไรอะที่
เงินเลยเงินเลย
เออ
เงินนี่เลยแหละ
เรื่องเงินเรื่องบัญชีทรัพย์สินเรื่องอะไรต่างๆวัดอืม
เรื่อง เรื่องเงินเรื่องหญิงสองอย่าง เนี่ยคือศัตรูตัวสำคัญเรื่องเงินกับเรื่องหญิง
ครับ
ทำยังไงถึงจะป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้เข้าไปวุ่นวายกับพระได้ดูกรณีกอล์ฟใช่ไหมฮะ
นะ อ่าอ่าสีกาอ่าอ่า
อันนั้นก็เรื่องหญิงใช่ไหมอันนั้นจะทั้งหญิงทั้งเงินเลย
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ไม่มีเรื่องหญิงแต่มีเรื่องเงินโอ้โหแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วเงินแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ยมันท้าทายเท่านั้นเลยนะครับ
อืม
คุณบริจำได้ไหมว่าเคยมีคนขายยาเสพติดเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเขาขนยาเสพติดจากเหนือลงมาถึงกรุงเทพได้เนี่ยเขาได้เที่ยวละสองแสน
อืม อืม
สองแสนถ้าเกิดโดนจับได้ติดคุกตลอดชีวิตยอมรับสารภาพก็จะเหลือจำคุกตลอดชีวิตไม่ติดคุก ประหาร
อืม
ถ้าถูกจับได้ประหารแต่ถ้าเกิดว่ายอมรับสารภาพก็จะเหลือจำคุกตลอดชีวิตถ้าเกิดไปพาดพิงถึงคนรับคนส่งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับพูดง่ายมาทำตัวเป็นเป็นพยานปั๊บเนี่ยไอ้โทษจำคุกตลอดชีวิตอาจจะเหลือสักห้าสิบปีหรือสี่สิบปี
อืม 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 อืม
มันก็เลยคิดว่าเฮ้ย เงินสามแสนในชีวิตนี่ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยเว้ยถ้าเกิดมันรอดได้เราก็คุ้มถูกไหมแต่ถ้ารอดไม่ได้ก็สารภาพมาไปเลยมันก็เหลือแค่ห้าสิบปีทำดีทำไปทำมาอาจจะเหลือสักห้าปีก็ออกแล้วเอาวะ
อืม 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 อืม
เสี่ยง
เสี่ยงเออ
อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับถ้าเกิดว่าบวชเป็นพระแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยมีมูลเหตุที่เข้ามายั่วยวนได้ตลอดเวลา พระถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะครองสมณเพศได้มันก็โอเคไป
อืม
แต่ถ้าเกิดครองไม่ได้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็สึกนะครับ
ครับ
<laughs> สึกนะครับเพราะว่าจะได้ไปทำให้ศาสนามีปัญหาซึ่งจริงๆผมยืนยันนะครับศาสนาทุกศาสนาเนี่ยหลักการของทุกศาสนาเลยเนี่ย
ฮะ
สอนให้คนเป็นคนดีเท่านั้นแหละครับไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนชั่วไม่มีเพียงแต่ว่าเราได้เข้าใจวัดปฏิบัติของแต่ละศาสนาเข้าใจหลักแก่นของศาสนาแต่ละศาสนาหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษศาสนาผมย้ำนะครับต้องโทษคนที่ไปเกี่ยวข้องกับศาสนานั้นๆว่าคุณเข้าไปได้ยังไง
อืม
นั่นแหละสำคัญที่สุดนะครับที่พูดเหมือนกับว่าตัวเองบวชมาสี่ห้าพรรษาจริงๆไม่ถึงผมบวชเดือนครึ่ง
อืม
แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะ <laughs> ยังยังโบราณโบราณอยู่นะครับ